I'm walking alone, the streets are empty. The only thing
เราก็จะมากินขนมปังยัดไส้ชีสนะคะ ขนมปังทอดกรอบยัดไส้ชีสค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับนางลิ กันทรลักษ์คนผู้ฮ้ายคือเก่า มื้อนี้นางลิก็มีขนมปังยัดไส้อ่อนยัดชีสนะคะ ขนมปังทอดกรอบยัดไส้ชีสนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พี่ๆ เห็นไหมเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย เหนียวค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮากลับมาทานกันนะคะ อย่าเว้าหลายนะคะ แซ่บๆ ค่ะ เนี่ย ชีส ชีสแบบว่า <laughs> ชีสมันยืดนะคะ ชีสค่ะ นางลิก็ขอขอบคุณพี่ๆ เนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นางลิ นางลิฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ เสียงดังๆ คือเก่าค่ะ มานิ่งมาน้อง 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 เสียงดังๆ ค่ะ อันนี้เอาไว้ให้พ่อใหญ่ค่ะ แซ่บๆ นำกันอีกค่ะ บ๊ายบาย